เตรียมยื่นเรื่องขอผ่อนผันทหารเป็นปีที่ สี่ แล้วนะคะ พระเอกสุดฮอตมาริโอ เมาเรอร์ที่เปิดใจในงานฉลองรายได้ทะยานสู่ สองร้อย ล้านบาท ของหนังสยองปนฮาพี่มากพระโขนง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยเจ้าตัวให้เหตุผลว่า ตอนนี้มีหนังและละครที่รับไว้อีกหลายเรื่อง ก็เลยไม่ขอลุ้นจับใบดำใบแดงเหมือนคนอื่นๆค่ะ
ปีนี้ก็คงผ่อนผันเหมือนเดิมครับผมก็ติดภารกิจหลายอย่างครับผมแต่ก็ยังไงก็ผ่อนไปก่อนครับตามสิทธิ์ที่ใช้ได้
ถ้าไปขอแม่นาคอ่ะเขาจะแบบมีสิทธิ์เออแล้วจะรอดเพราะว่าแม่นาคไม่อยากให้แบบผู้ชายไปเป็นทหาร
เออ อ๋อครับ อ๋อครับผมก็จริงๆก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็แล้วแต่ใครเอ่อใครเชื่ออะไรมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับถ้าใครเชื่อหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตัวเองโอ้ยังไม่พร้อมมากกว่าโอ้เลยยังไม่ได้ไปแบบว่าไปจะจับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
งานนี้นะคะหนุ่มโอก็ยังเคลียร์ข่าวที่อดีตหวานใจกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ออกมาแชร์ผ่านสื่อว่าหนุ่มโอเคยยืมเงินเธอช่วงที่เป็นแฟนกันด้วยค่ะ
ก็มีมีอยู่แล้วครับเราก็สนิทกันอะไรเงี้ยฮะเรื่อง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 เงินเรื่องอะไรมันก็เป็นเรื่องเล็กอะไรเงี้ยผมว่าผมว่าก็ก็มีอยู่แล้วครับก็สนิทกันผมก็มียืมเขา เคลียร์อยู่แล้วครับไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับผมเรื่องเรื่องเงินนี่ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยฮะแล้วก็
ตัวเขาเองแบบมีโทรมาทวงเราบ้างไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
มาริโอยืนยันนะคะว่าจบกับอดีตแฟนสาวด้วยดี ซึ่งแม้ตอนนี้ต่างคนต่างก็ต้องเดินไปข้างหน้า แต่ก็ยังสามารถพูดคุยกันตามประสาเพื่อนได้ตามปกติค่ะ